ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ถนนเมืองไทยบ่เห็นเก่า บ่เห็นเศร้า บ่เห็นหมอง พี่น้องเอ๋ย ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງນະຮະ ບ່າວໂບ້ໂຊລ່າ ສຽງແຄນລາວ ສຽງແຄນລາວນະຮະ. ມື້ນີ້ ນະຕອນນີ້ ບ່າວໂບ້ເອງຢູ່ບົນຖະໜົນໝາຍເລກ 202 ເດີພີ່ນ້ອງເດີນະຮະ ເປັນທາງຫຼວງແຜ່ນດິນນະຮະ ที่เชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลข 207 นะฮะ และถนนหมายเลข 207 ที่เชื่อมต่อมาจากถนนหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ตรงแยกบ้านวัดนะฮะ มาที่แยกประทาย และมาเชื่อมต่อกับถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้หมายเลข 202 พี่น้องเอ๋ย <laughs> ขอบพระคุณเมืองไทยนะฮะ ที่มีสถานที่ดีๆ ให้นำเสนอเนี่ยฮะ นี่คือเฟซบุ๊กของบ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ เดินทางอยู่บนท้องถนนของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเอาภาพบรรยากาศการเดินทางฝากต้อนทุกท่านนะฮะ ได้เห็นนะฮะ มื้อนี้อยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยเหลือเกิน สงสัยเหลือเกิน ถนนเมืองไทย ຄືຈັ່ງບໍ່ເກົ່າ ຄືຈັ່ງບໍ່ເສົ້າ ຄືຈັ່ງບໍ່ໝອງ ມາຍາມໃດ ມາຍາມໃດກໍເຫັນຕັ້ງແຕ່ສວຍງາມ ສວຍງາມ ສະອາດຕາຢູ່ຕະຫຼອດເວລານະພີ່ນ້ອງນະ. ຂໍອະນຸຍາດແຊງແດ່ຈັກໜ່ອຍເດີນະຮະ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເຮັດໃຫ້ລົດທີ່ມີຄວາມຈະລາຈອນໜາແໜ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຫັນດ້ານຂວາມີຖະໜົນບໍ່ມາ ວ່າງໆແລ້ວ ບ່າວໂບ້ກໍແຊງຂວາມາ. ເມື່ອເຫັນດ້ານໜ້າປອດໄພ ບ່າວໂບ້ຈຶ່ງແຊງເຂົ້າທາງຊ້າຍເປັນທັນໃດນະທ່ານຜູ້ຊົມນະຮະ. ມື້ນີ້ໂອກາດດີນະຮະ ໄດ້ຖ່າຍທອດເລື່ອງລາວຂອງຖະໜົນເມືອງໄທ ສີ່ເລນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສອງຊ່ອງຈະລາຈອນເນາະ. ບ່າວໂບ້ຈະມຸ່ງໜ້າໄປທາງບຸລີຣຳພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ໄປສາລະຄາມ ຮ້ອຍເອັດນະຮະພີ່ນ້ອງຄັບ ໄປຍະໂສທອນນະຮະ ແລ້ວກໍຈະໄປອຳນາດຈະເລີນນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີໂອກາດກະໄດ້ມາຣີວິວຖະໜົນຂອງປະເທດໄທນະຮະ ສິ່ງທີ່ສົງໄສຢ່າງທີ່ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້າ ບອກເລີຍວ່າຖະໜົນເມືອງໄທເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນຊັດເຈນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບໍ່ມີຮອຍລົບເລືອນແຕ່ຢ່າງໃດເລີຍນະຮະ. ຫຼືວ່າປະເທດໄທເພິ່ນສ້າງໃໝ່ຕະຫຼອດຢູ່ເวลาນະຮະ ຫຼືວ່າປະເທດໄທເພິ່ນມີການອັບເດດ ມີການເຮັດໃໝ່ ຫຼືວ່າຖະໜົນປະເທດໄທເພິ່ນມີອາຍຸການໃຊ້ງານບໍ່ເນາະ ໃຊ້ງານບໍ່ເນາະນະຮະ. ສ່ວນຕົວນະຮະ ອາດຈະມີຄວາມຮູ້ ແລະ ເລື່ອງລາວຢູ່ເລັກນ້ອຍ ແຕ່ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຄອນເທັນໃນການນຳສະເໜີ ເພື່ອຈະເປັນແນວທາງໃຫ້ FC ທີ່ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ ໃຫ້ FC ທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນເນຍ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວບ້ານບ່າວໂບ້ນັ້ນເອງເນຍ ໄດ້ເຫັນ ໄດ້ຮຽນຮູ້ຈາກປາກຂອງ FC ຄົນໄທ ເພື່ອເປັນແນວທາງນະຮະ ເພື່ອເປັນຂໍ້ມູນທີ່ຖືກຕ້ອງ ແລະ ຊັດເຈນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິວ່າບ່າວໂບ້ບໍ່ຮູ້ຕິ ບໍ່ຮູ້ຕິ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ເປັນແຄ່ຄົນຕ່າງຖິ່ນ ຄົນຕ່າງດ້າວ ຄົນຕ່າງທ້າວຕ່າງເມືອງ มาเห็นกะตื่นตกใจ ออนซอนใจและแปลกใจ ด้วยความใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตอยู่ด้านหน้าของบ่าวโบ้นะฮะ จากถนนเส้นหนึ่งเนี่ย จะมีสีที่อาจจะแตกต่างกันจากถนนลาดยางและถนนคอนกรีตนะ สงสัยอีกแล้ว สงสัยอีกแล้ว จุดนี้คือเป็นถนนคอนกรีตเนาะ คอนกรีตเนาะ อีพ่ออีแม่เอ๋ยนะฮะ สงสัยอีหลี สงสัยอีกแล้วนะ ตรงจุดไฟแดง เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อสิ่งใด คือจั่งเฮ็ดบ่คือกัน คือจั่งเฮ็ดบ่คือกันเนาะ เป็นเช่นนั้นแล้ว เพิ่นคือจั่งเฮ็ดแตกต่างกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย จุดไฟแดงนะฮะ แยกตาลเดี่ยวนะฮะ มุ่งหน้าไปบุรีรัมย์ บนถนนหมายเลข 202 อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ตรงไป 26 กิโลเมตร หรือว่า 26 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้ว ยังบ่แล้ว ยังบ่เลิกนะฮะ ถนนคอนกรีตนี่อยากให้พี่น้องมาส่องแสงให้กระจ่าง ว่าเพิ่นสร้างเพื่อสิ่งใด เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือกันเป็นถนนลาดยาง หรือว่าเป็นขอบเขตของแต่ละอำเภอ เป็นแต่ละหน่วยงาน บอกบ่าวโบ้แหน่นะ พี่น้องเอ๋ยนะ สิได้ไขข้อกล่าวแจ้งให้พี่น้องแถลงเบิ่งได้รับรู้นี่ฮะ เพราะว่ามีพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นกะสงสัย ถนนประเทศไทยกะเชื่อมต่อกันได้หมดหลากหลายเส้นทาง เป็นหยังคือเพิ่นสร้างบ่คือกันเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเห็น มื้อนี้ก็ได้มาเห็นแจ้งเนาะ ตรงจุดแยกไฟแดงเป็นคอนกรีต ตรงไปหน้าบ่าวโบ้ยังเป็นไฟแดง แต่ก็ยังเป็นคอนกรีตอีกคือเก่า เดี๋ยวเบิ่งไปกันเล่า ด้านหน้าจะเป็นลาดยางหรือบ่ อดเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ทุกท่านคนไทยฮู้แท้เป็นแน่นอน เชื่อได้ว่าเพิ่นมีข้อมูลและเรื่องราว อาจจะบอกบ่าวโบ้และ FC ฝั่งลาว หรือว่าคนทั่วโลกให้รับรู้ว่าถนนประเทศไทยเป็นหยังเนาะ จุดนี้เพิ่นคือเป็นถนนคอนกรีต เห็นแล้วไป เห็นแล้วไปทุกท่าน จากถนนคอนกรีตตรงไปอีกบ่ไกลเป็นลาดยาง ฝากพี่น้องทุกท่านเด้อ คนไทยให้ข้อมูลกระจ่างแจ้งเนาะ เป็นแนวทาง เป็นการเรียนรู้นะฮะ ถือได้ว่าบ่าวโบ้เกริ่นขึ้นมานี่ เพื่อเป็นแนวทางให้กับสำหรับ FC ที่เพิ่นยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เกษตรวิสัยนะฮะ ตามป้ายบอกทาง ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ตรงไป ตรงไป จากคอนกรีตเป็นลาดยางแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่เชื่อก็เบิ่งนำบ่าวโบ้ติล่ะ นี่ๆๆ ลาดยางเด้นี่ กะจั่งได้เกริ่นไปก่อนน่ะ เป็นแนวใดคือเป็นจั่งซี้ เป็นแนวใดคือเป็นจั่งซี้นะฮะ ออนซอนใจอีหลีนะฮะ ลาดยางใหม่อยู่ตลอดเวลา นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ที่บ่าวโบ้ได้ฮู้จาก FC คนไทย เพิ่นบอกว่าสร้างขึ้นมาจากภาษีของประชาชนนะฮะ ประชาชนอยู่ดีกินดีนะฮะ ประชาชนมีถนนใช้ เดินทางสะดวกสบาย ค้าขายคล่อง ค้าขายงาม มีกำไรเงิน แล้วก็มีเงินจะมาจ่ายภาษีให้กับรัฐบาล รัฐบาลก็เอาเงินภาษีที่ได้จากประชาชนนะฮะ เพื่อมาต่อยอดในการ สร้างนะฮะเส้นทางที่สะดวกสบายนะฮะ แล้วก็มี FC เพิ่นบอกว่านะฮะ ບ່າວໂບ້ ບ່າວໂບ້ ສົງໄສເຫຼືອເກີນ ປະເທດໄທຄືມີເງິນຫຼາຍແທ້ ເພິ່ນເອົາເງິນມາສ້າງຖະໜົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຖະໜົນເສັ້ນນັ້ນ ແລະ ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ ຄອນກຣີດຢ່າງດີ ແລ້ວເງິນເພິ່ນເອົາມາສ້າງ ເງິນເພິ່ນຊິບໍ່ມີມື້ໝົດຈັກເທື່ອບໍ່ນໍ ມື້ໝົດຈັกเทื่อบ่ນໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ຊ່ອຍອະທິບາຍແດ່ເດີ ຊ່ອຍອະທິບາຍແດ່ເດີນີ້ຮະ. ບ່າວໂບ້ເວົ້າໄປອາດຈະເປັນສິ່ງທີ່ບໍ່ໜ້າເຊື່ອຖືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ FC ຝັ່ງລາວເພິ່ນກໍອາດຈະຂ້ອງໃຈນະຮະ. ຖ້າ FC คนไทยมาคอมเมนต์นะฮะ อาจจะเป็นที่หายข้องใจเป็นแท้อย่างแน่นอน ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍຄາວທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ຜ່ານໄປກາຍມາເນີ້ຍ ອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີນະຮະ ທີ່ຈະຫຍິບໂທລະສັບຂຶ້ນມາບັນທຶກພາບໄວ້ນະຮະ. ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้ผ่าน ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มา บอกเลยนะว่า โอ้โห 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 <laughs> ถนนประเทศไทย ถนนประเทศไทย ขนาดนี้ได้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ นี่ พยัคฆภูมิพิสัย บ้านแดง พุทไธสงเนาะพี่น้องเนาะ แยกออกไปทางด้านซ้ายมือของບ່າວໂບ້นี่ฮะ นี่นะฮะ ยามค่ำคืนจะมีเสาไฟให้แสงสว่าง ຖ້າບໍ່ເຊື່ອຂັບລົດມາຍາມກາງຄືນເດີ ຈະເຫັນແຈ້ງແສງສະຫວ່າງທຸກເສັ້ນທາງແນ່ນອນນະຮະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບ້ໄປ. ແລະກໍມີຄຳຖາມໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນຖາມບ່າວໂບ້ມາ ແລະກໍແຊັດບ່າວໂບ້ມາເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າ ບ່າວໂບ້ເອີຍ ບ່າວໂບ້ເອີຍນະ ເຈົ້າເຮັດແຕ່ຖະໜົນທາງພາກອີສານເນາະ ເຈົ້າມາຖ່າຍຄລິບຖະໜົນທາງຝັ່ງພາກໃຕ້ແນ່ນອນໃຫ້ແດ່ ວ່າຊັ້ນ ວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຢາກໄປ ຢາກໄປທຸກທ່ານເອີຍນະ ມີໂອກາດບໍ່ໄດ້ຜ່ານໄປກາຍທາງ ຈາກຄລິບວິດີໂອທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ຖ່າຍຄລິບວິດີໂອນີ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນະຮະ ເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບ້ຜ່ານໄປເຮັດງານ ຈຶ່ງໄດ້ມີການຖ່າຍຄລິບວິດີໂອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຕັ້ງໃຈບ່າວໂບ້ກໍບໍ່ມີທຶນ ແລະກໍບໍ່ມີປັດໄຈນະຮະ ໃນການເດີນທາງ ແລະກໍຕໍ່ຍອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ແຫຼະການເຮັດການເຮັດງານຂອງບ່າວໂບ້ນະ ແລະກໍເປັນຊ່ວງວັນຢຸດທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ໄປ ບ່າວໂບ້ຈະໄປແທ້ແນ່ນອນ ອົດເອົາເດີ ອົດເອົາເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ໄປແທ້ແນ່ນອນທາງພາກໃຕ້ ເຄີຍໄປຜ່ານກາຍຫຼາຍຄັ້ງນະ ຫຼາຍປີຜ່ານມາ ບ່າວໂບ້ໄດ້ໄປທາງຈັງຫວັດຕຣັງນະ ທາງຈັງຫວັດນະຄອນສີທຳມະລາດນະຮະ ກໍໄດ້ໄປ ຊຸມພອນກໍໄດ້ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີນະ ເຄີຍຖ່າຍຄລິບຢູ່ນະ ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດທີ່ເບິ່ງຄລິບວິດີໂອບ່າວໂບ້ຍ້ອນຫຼັງຈະເຫັນນະ ຈະເຫັນວ່າບ່າວໂບ້ໄປນະຮະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ຢາກໄຂຂໍ້ກະແຈ້ງຈ່າງໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເຮົາເນາະ ທີ່ມີຂໍ້ສົງໄສວ່າຖະໜົນປະເທດໄທໃໝ່ຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ບ່າວໂບ້ເອີຍ ບ່າວໂບ້ເອີຍ ບ່າວໂບ້ເອີຍນະ ເພິ່ນບໍ່ໃຊ້ກັນເລີຍບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໃຊ້ກັນເລີຍບໍ່ເນຍ ຫຼືເພິ່ນສ້າງໄວ້ແລ້ວ ເພິ່ນກະບໍ່ໃຊ້ວ່າຊັ້ນ. ໃຊ້ພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ ລົດຫຼາຍແສນຄັນ ຫຼາຍໝື່ນຫຼາຍລ້ານຄັນແລ່ນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງມີການຊຳລຸດຊຸດໂຊມເປັນແທ້ຢ່າງແນ່ນອນ. ແຕ່ເປັນຫຍັງຄືໃໝ່ຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ໃຫ້ FC ຄົນໄທເພິ່ນມາແຊັດ ແລ້ວກະປັກຄອມເມັນໄວ້ດ້ານລ່າງເນາະ ເພື່ອເປັນການຮຽນຮູ້ສຳລັບຜູ້ທີ່ຢາກຮຽນຮູ້. ເຊື່ອໄດ້ວ່າມີຫຼາຍຄົນທີ່ກໍສົງໄສຄືຈັ່ງບ່າວໂບ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເສັ້ນທາງໃດທີ່ບ່າວໂບ້ຜ່ານໄປກາຍມາ ກໍຊິຖ່າຍຄລິບວິດີໂອມາຝາກໄວ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ โอ้ มีโอกาสບ່າວໂບ້จะไปแน่นอนนะฮะ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ ນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຈາກລາດຢາງເປັນຄອນກຣີດເດ້ພີ່ນ້ອງເນຍ ນີ້ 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 ນີ້.
นี่เลยพี่น้อง นี่เลยนะฮะ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตตรงแยกไฟแดงนะฮะ และก็จากแยกไฟแดงถัดไปพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ไง นี่ไงนะฮะ สิ่งที่อยากให้ไขข้อกระจ่างแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ จากคอนกรีตถัดไปเป็นลาดยาง เบิ่งติล่ะพี่น้อง กะบ่แม่นลาดยางธรรมดาเด้พี่น้อง ลาดยางใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมากะยังบ่ขนาดนี้ มามื้อนี้เปลี่ยนไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ มีเส้นเหลืองเขตจราจรชัดเจน ด้านซ้ายมือจะเป็นพี่น้องเอ๋ย ดอกจานพี่น้องเอ๋ย ดอกจานบานนะฮะ ต้นเดือนกุมภาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็เมษา มีนาเมษาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทย เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝาก FC เนาะพี่น้อง FC คนไทยที่มีข้อมูลเนาะ และก็น่าเชื่อถือ เพราะว่าบ่าวโบ้เองบอกไปก็อาจจะบ่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ สิ่งที่พี่น้องฝั่งลาวฝากบ่าวโบ้มานะ อยากถาม FC คนไทยว่าเป็นหยังถนนประเทศไทยคือจั่งใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แยกไฟแดงเป็นหยังคือจั่งเป็นคอนกรีต แล้วจุดนี้เป็นหยังคือจั่งเป็นลาดยาง แตกต่างกันจั่งใดพี่น้องเอ๋ยนะ ฝากแหน่เด้อ ฝากแหน่เด้อ ไขข้อแจ้ง แถลงไขเนี่ย ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วเนี่ย ท่านใดที่สงสัยก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากข้อความสงสัยและคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ และก็คลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ ท่านใดที่เห็นว่าเป็นเรื่องราวมีเป็นประโยชน์เนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำแหน่เด้อนะฮะ บ่ต้องสนับสนุนอิหยังหลายนะ สนับสนุนแค่การบ่กดข้ามโฆษณา บ่าวโบ้กะดีใจแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ จะไปพุ้นละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ยโสธรนะฮะ สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ